ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติ ภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรม หลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน
เรียนท่าน คณะกรรมการสรรหากรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ผมนายนะริทธิ์ ไชยธน ปัจจุบัน รับราชการในตำแหน่งนายอำเภอเมืองหนองบัวลำภูจังหวัดหนองบัวลำภู ใคร่ ขอโอกาส นำประสบการณ์ในการทำงานในสายปกครอง ที่รับราชการมาทั้งสิ้น 34 ปี มาประกอบการ พิจารณาคัดเลือก ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ทำงานในสายปกครอง มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519 ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นปลัดอำเภอ แล้วก็มีการแต่งตั้งโยกย้ายให้รับราชการในหลายๆตำแหน่ง ผ่านมาก็มีตำแหน่งที่สำคัญก็เป็นวิทยากรประจำกรมการปกครอง เป็นจ่าจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอถึง3แห่ง แล้วก็เป็นนายอำเภอ7อำเภอ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปทำงานในตำแหน่ง รองอธิการ วิทยาลัยการปกครองกรมการปกครอง รับผิดชอบ ในการฝึกอบรมหลักสูตรโรงเรียนนายอำเภอถึง3ปี วิสัยทัศน์ที่จะนำเสนอก็คือ การแปลงนโยบายในการเลือกตั้งเนี่ย มาสู่การปฏิบัติ ที่ชัดเจน ภายใต้พันธกิจผมคิดว่าคงจะมีอยู่3ประการด้วยกัน ก็คือพันธกิจประการแรก ก็คือการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการเลือกตั้งทุกระดับ การที่จะมีจิตสำนึก ในการเป็นประชาธิปไตย และก็ใช้ชีวิต ประจำวัน ในระบอบประชาธิปไตย ส่วนประการที่2นั้นก็คือในเรื่องของการที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรม ก็คือต้องช่วยกันร่วมกันในทุกองค์คาพยพที่จะบริหารการเลือกตั้งให้เป็นไปตามกรอบระเบียบและกฎหมาย และประการที่3ก็คือ ในการที่จะส่งเสริม ให้พรรคการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกพรรคการเมือง ได้มีความรู้ที่เข้าใจในระบบพรรคการเมือง ให้การบริหารของพรรคการเมืองนั้นเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ ในพันธกิจทั้ง3ประการเนี่ย คิดว่าการดำเนินการเนี่ยก็คงต้องยึดหลักในเรื่องของหลักธรรมาภิบาล ก็คือในเรื่องของหลักเกี่ยวกับเรื่องของการยึดระเบียบกฎหมาย หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักประชาชนมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ แล้วก็หลักของความคุ้มค่า และผมคิดว่าในการบริหารจัดการในการเลือกตั้งเนี่ย น่าจะ นำหลักของสมรรถนะ มาดำเนินการ ก็จะทำให้การเลือกตั้งนะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หลักสมรรถนะที่ผมขออนุญาตที่จะนำเสนอก็คือ ประการแรกก็คือเราจะต้องมุ่งมั่นและตั้งใจ ร่วมกันทำงานนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ นะครับ โดยมุ่งผลสำลิดเป็นหลัก ดูเป้าหมายเป็นหลัก อย่าทำงานเพื่อเสร็จอย่างเดียว ประการที่2ก็คือคงจะต้องร่วมด้วยช่วยกันสร้างทีมงานที่ดีในการทำงาน นะทุกระดับประสานการปฏิบัติทุกส่วนงานไม่ว่าจะหน่วยงานของกกต.เองก็ดี หรือกับภาคประชาชน ภาคราชการท้องถิ่นต่างๆ ก็ต้องช่วยกันเป็นทีมงานที่ดี นะครับ ส่วนประการที่3นั้นในส่วนของ องค์ความรู้เนี่ย ก็คิดว่าคงจะต้อง ให้มีองค์ความรู้นะครับที่ทันสมัย นะครับ แล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ต้องศึกษาในเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายโดยตลอดนะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของการปฏิบัติไม่เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็แก้ไขปัญหาที่จะเกิดการร้องเรียนเกิดขึ้น ส่วนประการที่4ก็คือในเรื่องของ จะต้องเป็นผู้บริการที่ดีด้วยนะครับกกต.ไม่ใช่มีหน้าที่ในการทำงานตามระเบียบกฎหมายอย่างเดียวนะครับ คงจะต้องเป็นผู้ที่มีการบริการกับทุกส่วนทุกภาคประชาชนมาติดต่ออะไรก็จะต้องเป็นผู้ที่ ให้บริการต้องมีสวิตหมาย ส่วนสุดท้ายจริงๆก็คือ ผมอยากให้ ทุกคนนะครับที่ร่วมงานกันเนี่ยยึดหลักในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม นะครับ ฉะนั้นการทำงานเนี่ยถ้าเรายึดหลักคุณธรรมจริยธรรมร่วมกันทุกฝ่ายแล้วเนี่ย ปัญหาต่างๆผมคิดว่ามันก็จะหมดไป นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะกราบเรียนนำเสนอท่าน คณะกรรมการสรรหานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผม ได้มีโอกาสทำงาน ในตำแหน่ง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองบัวลำภูก็ จะตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับทำงานให้ ดีที่สุดครับขอขอบคุณครับ